อยู่ที่แคมป์คืนแรกนะครับ ริมธารน้ำ ของเอ่อเดินจากบ้านหนองหลวงมา นี่ประมาณหกโมงเย็นแล้ว ก็ ยังเดี๋ยวทำแคมป์สร้างบ้านกัน ครับทากเพียบเลยนะฮะแถวนี้
เชือกฟางเหรอ
ครับ แล้วก็ เรา
นี่เนี่ย
เรานอนเต็นท์กันด้วย
เอ๊ะเชือกฟางมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็มีที่นอน นอนเปลก็มีนะครับ อ่าตรงนี้มดเพียบเลยฮะพี่พี่อุ๋ยครับมดเต็มเลยฮะ
มดไม่กลัวครับ
นั่นแหละครับผมมองหามดแต่ไม่เจอมดผมเจอทากครับ
เกโต
เออโอเค
ออสออสท่องทั่วไทยไม่สามารถเป็นป่าใต้ได้ แค่นี้แกกลัวหดแล้วเนี่ย หัวแกหดไปอยู่แล้วเนี่ย มีคนบอกแกให้ยืนอยู่ ยืนอยู่บนไผ่ ก็จะรอด
พี่อุ๋ยเจอยัง เฮ้ยนี่นี่มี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 ไฟแช็ก
ออสออสท่องทั่วไทย
ไอ้นี่ก็มีอยู่สี่ต้น
ปอดทักน่ากลัว แต่ข้ามันจะมีตัวเล็กๆด้วยที่ไม่น่าเชื่อ